เริ่มแล้ววันนี้ อิทธิพลของพายุเม็ดโม ดึงฝนแรงเข้ากระหน่ำไทยภาคอีสานเจอก่อน และฝนเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 3 วันติด อัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 6-19 ตุลาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันทำการแรกของสัปดาห์ครับ 6 ตุลาคมครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ โดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ 6-19 ตุลาคมนะครับ ก็พบว่า ในช่วงตั้งแต่วันนี้ครับ 6-8 ตุลาคม ประเทศไทยจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ก็จะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางถึงหนักได้บางแห่งนะครับ จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวหรือว่าอ่อนกำลังลง จากพายุแมทโมนะครับ จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น ได้รับอิทธิพลทางอ้อมไปนะครับ โดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ ต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ดังต่อไปนี้ครับ จังหวัดหนองคายบึงกาฬเลย น่านเชียงรายพะเยานะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำมากที่สุดครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆครับก็จะได้รับอิทธิพลทางอ้อมก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับ โดยยังคงเน้นอยู่บริเวณภาคใต้และตะวันตกก็คือทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง ส่วนภาคตะวันออกครับจันทบุรีตราดครับในช่วง 2-3 วันนี้ครับ แต่พื้นที่ที่จะได้รับฝนก่อนนะครับก็คือบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ หลายพื้นที่ก็จะมีฝนกลับมาชุกได้ ทั้งอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็มรสุมที่พัดปกคลุมนะครับ และก็ในช่วงที่ 7 ตุลาคมนะครับ ฝนก็กระจายเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสครอบคลุมได้ทั้ง 4 ภาคตอนบนของไทย แต่ปริมาณฝนแบบชุกๆ จะไปเน้นพื้นที่ตอนบนครับ แล้วก็ในช่วงที่ 8 ตุลาคมครับ ฝนเริ่มขยับออกจากไทยมากขึ้นนะครับ โดยภาคอีสานฝนก็จะลดลงครับ จะไปเน้นตกบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ และก็หลังจากนั้นครับในช่วงตั้งแต่ 9 ถึง 13 ตุลาคม ประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนลดลงอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีสัญญาณของลมเปลี่ยนทิศมากขึ้น เป็นลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับ จากประเทศจีนจะได้พัดแผ่ลงมาเป็นช่วงแรกๆครับ จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยนั้นมีอากาศแปรปรวนครับ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก่อนครับ เมื่อหมดฝนไปก็จะมีอากาศเย็นลงนะครับ เพราะว่าเมื่อมีมวลอากาศเย็นลงมานะครับ ก็จะเกิดเป็นแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นระหว่างอากาศร้อนชื้นกับอากาศเย็นครับ จึงทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศแล้วก็เกิดเป็นฝนได้ครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ครับเป็นห่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลครับ ดังนั้นอากาศก็จะแปรปรวนสูงครับ พี่น้องก็ต้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ตั้งแต่วันนี้ 6 ถึง 12 ตุลาคมครับ สำหรับในช่วงแรกครับวันนี้ครับ 6-8 ตุลาคม ประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้และบริเวณอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นครับประกอบกับร่องมรสุมครับพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณภาคอีสานครับ หลังจากนั้นครับในช่วงที่9ถึง12 ตุลาคมบริเวณภาคเหนือภาคอีสานจะมีฝนลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองในบางแห่งส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้จะมีฝนกลับมาตกหนักได้บางแห่งครับ เนื่องจากแนวร่องมรสุมพัดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณภาคอีสานจะเลื่อนลงไปพาดผ่านถึงบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบนครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยครับ โดยในวันนี้ครับ 6 ตุลาคมคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนก็จะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนครับมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนในช่วงวันที่7ถึง12 ตุลาคมนะครับบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ 6 ตุลาคม หลายพื้นที่ครับฝนเริ่มกลับมาโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงนะครับของพายุแมตโม ส่วนใหญ่ครับฝนก็จะเน้นมาในช่วงเย็นค่ำดึกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับฝนไม่ได้ปกคลุมทั่วทั้งภาคอีสานครับมีโอกาสเจอในบางพื้นที่บางแห่งครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกและตะวันบนของภาค เหนือภาคกลางนะครับวันนี้ฝนก็จะยังไม่มากครับมีโอกาสลุ้นได้เล็กน้อยส่วนใหญ่ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกครับวันนี้ฝนก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับ ภาคใต้ครับวันนี้ก็ฝนไม่มากเท่าไหร่ครับมีโอกาสลุ้นได้เล็กน้อยบางพื้นที่บางแห่งมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ30% ถึง 40% ของพื้นที่ครับฝนก็ยังคงมาไม่ถึงนะครับวันนี้ก็มีลุ้นบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ40% ถึง 60% ของพื้นที่ ก็มีโอกาสลุ้นฝนชุกฝนหนักบางแห่งนะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคาม ร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหาร สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดครับ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ30%ของพื้นที่ ส่วนมากก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานี นครสวรรค์ราชบุรี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครครับโดยอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้เล็กน้อยในบางพื้นที่ครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ40-60% ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา สระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับในวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ20-30 ของพื้นที่ส่วนมากก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ30-40% ของพื้นที่ส่วนมากก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาครับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ 31-34 องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ